สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จบไปแล้วกับรอบออดิชั่นในกลุ่ม B ซึ่งแต่ละทีมก็เจอคำถามแบบเจาะลึกไล่บี้ชนิดที่เรียกได้ว่าถ้าทำการบ้านมาไม่ดีก็อาจจะมีสิทธิ์ตกรอบได้ทุกวินาที ซึ่งตอนนี้ทั้ง 5 ทีมในกลุ่ม B รู้คะแนนจากคณะกรรมการเพียงหนึ่งท่านเท่านั้น ทีม Power Q 80 คะแนน ทีมบนบาน 79 คะแนน ทีมครัวลุงแถม 65 คะแนน ทีมวันนี้คราฟ 87 คะแนน ทีมบลูเจล 89 คะแนน และต้องขอย้ำนะครับว่าคะแนนนี้เป็นคะแนนของกรรมการ1ใน 5 ท่านเท่านั้น ซึ่งคนที่ได้คะแนนตั้งต้นสูงไม่ได้การันตีการเข้ารอบ
มั่นใจและภูมิใจในตัวเองมากๆว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับจะช่วยให้เราผ่านเข้ารอบไปได้แน่นอนครับ
ก็ยังแอบลุ้นนะคะว่าจะยังสามารถที่จะแบบเป็นหนึ่งในทีมที่เข้ารอบ
เรามั่นใจว่ากระจูดของเราเนี่ยมันสามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวของคนในชุมชนของเราได้ และผมก็มั่นใจว่าผมต้องเป็นแชมป์ให้ได้ครับ
เรามีความมั่นใจว่าเราจะเติบโตได้ตามเป้าหมายนะครับ และเป็นนิลมังกรรุ่นที่ 3 ได้อย่างแน่นอนครับ
อยากจะบอกทีมที่เหลือทั้ง 4 ทีมที่เข้ามาค่ะ ว่าคุณจะต้องผ่านครัวลุงแถมไปให้ได้ก่อนนะคะ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญครับ เราจะประกาศผล ซึ่ง1ใน 5 ทีมนี้จะมี 1 ทีมเท่านั้นที่จะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งเป็นทีมที่มีคะแนนรวมสูงที่สุด และนั่นก็คือทีม วันนี้ครับ
แม่ครับผมทำได้แล้วแม่ได้เลยข้าวรอบด้วย เดี๋ยวต่อไปผมจะทำให้ได้ ผมจะต้องเอามาให้ได้ครับ
ให้ผอ.เติ้ลเป็นตัวแทนกรรมการ อธิบายถึงเหตุผลที่ทีมนี้ถึงเป็นที่หนึ่งในกลุ่ม B นะครับ
เหตุผลหลักๆเลยนะที่ทางกรรมการทั้งหมดเนี่ยรวมถึงพี่ด้วยเนี่ย ให้คะแนนคุณค่อนข้างจะเยอะ คือหนึ่งเนี่ยคุณกำลัง representative สิ่งที่เราเรียกว่าวัชพืชอะกระจูดให้กลายเป็นสินค้า product ที่มี value โดยคุณมีทั้งนวัตกรรม คุณมีทั้งการดีไซน์การออกแบบพูดง่ายๆผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่งเข้าชุมชน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้เป็นการยกระดับนวัตกรรมในภูมิภาค แล้วคุณก็เป็นตัวแทนของวิสาหกิจชุมชน ที่ทำเพื่อคนจังหวัดพัทลุง และสำคัญที่สุดนะของคุณมันดีจริง มันมีดีไซน์ที่ ถ้าวางใน shelf แข่งกับของต่างประเทศอ่ะคุณแข่งได้สบายมาก แต่อย่าลืมนะสิ่งที่คุณต้องทำอย่างหนึ่งคือเรื่องของ branding และ marketing ให้ตรงจุดค่ะ
ก็กำลังใจนะครับให้กับนัดด้วยนะครับนัดมาตรงนี้ได้ นัดต้องพึงความหวังของพ่อแม่พี่น้องนะครับมาส่งกำลังใจเชียร์กับจุดวันนี้ของเราให้ได้ให้ได้เป็นแชมป์นะครับช่วยส่งเชียงแรงใจให้มากมานะครับอยาก ให้นัดสู้นะครับอยากให้เชียร์นัดมากๆนะครับว่าก็กำลังใจด้วยครับ
จบไปแล้วกับรอบออดิชั่นในกลุ่ม B ที่ร้อนระอุจนสตูดิโอนั้นลุกเป็นไฟ และตอนนี้มี 2 ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปแล้ว นั่นก็คือทีมวาไลซ์จากกลุ่ม A และทีมที่ 2วันนีคราฟจากกลุ่ม B นั่นเองครับ การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดความหวังและความฝันของพวกเขาจะเป็นจริงได้หรือไม่
คุณทำเพื่อ SME ธุรกิจของคุณให้เติบโต หรือว่าคุณมีแนวคิดจะช่วยสังคมด้วย
มีแนวคิดจะช่วยสังคมด้วยค่ะ
ทำไมจุดนั้นคุณไม่ present
มันเป็นปัญหาเรื่อง branding หรือมันเป็นปัญหาของเฮียครับ
ของผมครับ มันเป็น communication ส่วนตัวที่ผมทำไม่ได้
ครับ แล้วทำยังไงดีครับ
สัปดาห์หน้าร่วมลุ้นและร่วมเชียร์พวกเขาไปพร้อมกัน
ขอขอบคุณกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม